กันตรงที่ว่าที่นี่เป็นศูนย์ของสองชาติ
ค่ะ
คือไทยกับกัมพูชา
ค่ะ
ไม่เหมือนทางฝั่งเมียนมาซึ่งมีจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวได้ติดตามดูกันรวมถึงประเด็นอื่นๆท่านผู้ชมอ่ะมาดูเรื่องนี้กันสักหน่อยพูดถึงต่างชาติเมื่อวานนี้ได้เห็นคลิปในดราม่าเด็ก ชายต่างชาติคนหนึ่งเอาถังดับเพลิงไปทุบประตูห้องพัก และตะโกนเสียงบางอย่างก่อนที่จะเกิดควันจากถังดับเพลิง ฟุ้งทั่วทั้งชั้นแบบนี้ นี่นะฮะ เราต้องคิดว่าถ้าเราอยู่ในคอนโด
อืม
และอยู่ในห้องพัก ผู้ที่ร้องไปทางดราม่าดิกเขาบอกว่าเป็นคอนโดในกรุงเทพ
มีปัญหาชาวต่างชาติมาอยู่อาศัยระยะสั้นระยะยาว แล้วมีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกบ้านคนอื่น แจ้งนิติไปแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรดีขึ้น เคยมีเหตุต่างชาติสูบบุหรี่สูบกัญชา พอรปภ.ไปเตือนก็ถูกทำร้าย ล่าสุดก็คือในภาพนี้ค่ะ คลั่งใช้ถังดับเพลิงทุบประตูห้องอื่น แต่เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ นิติแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วให้ออกจากโครงการ ออกไปก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้ที่อื่นอีก คือลูกเพจท่านนี้เขาถามทางเพจ Drama Addict ว่าจะสามารถ report กับตม.หรือสถานทูตได้ยังไง เหตุการณ์ในภาพเพิ่งเกิด 20 กุมภาพันธ์นะคะ ช่วงตีหนึ่งครึ่งถึงตีสอง
ขณะที่มีลูกบ้านคนหนึ่ง ในคอนโดแห่งนี้ ก็แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยอยู่ในห้องตัวเองความปลอดภัยยังไม่มี
ดีนะมันไม่เดินมาถึงห้องเราไม่รู้เมาเหล้าหรือเมายาอาละวาดทั้งคอนโดอยากให้นิติคอนโดใส่ใจเรื่องปล่อยเช่ารายวันเหนื่อยใจพวกปล่อยห้องรายวัน
ปล่อยห้องรายวันท่านผู้ชม ขณะที่ต่อมาเจ้าของโพสต์นี้ ก็มาแจ้งนะครับท่านผู้ชมว่า หลังเหตุการณ์นี้แจ้งตำรวจไปแล้ว และก็ได้เห็นว่ามีการปล่อยตัวแล้ว
จะมีการมาชดใช้ค่าเสียหายแต่เธอตั้งคำถามมาค่ะว่าแล้วประเด็นความปลอดภัยไม่มีการดำเนินคดีอย่างอื่นหรอ
10:28 นำเสนอเรื่องใกล้ตัวก่อน แล้วช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ
หนึ่งในลิง 6 ชนิดที่อยู่ภายใต้กฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
อืม
เพราะฉะนั้นการจะเอามาเลี้ยงคืออาจจะต้องขออนุญาตก่อน ถ้าเอามาเลี้ยงไม่ขออนุญาตก็คือมีไว้ในครอบครองแบบนี้ก็กฎหมายไม่อนุญาตเหมือนกัน
ค่ะ
เอาเป็นว่าเลี้ยงไม่ได้
เออ
บ้านเขาหลักๆคือเป็นลิงป่าถูกปะ
อืมอืม
เขาก็ต้องอยู่ในป่าไม่ใช่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในวัดนะ
ประธานจ่อต้องกลับเข้าไปเป็นประธานในป่าแล้วเหรอ
เออน่ารักจัง
เออถ้าดูอย่างเงี้ยมันน่ารักนะคะแต่เอาให้มันถูกกฎหมายดีกว่าเนาะพูดถึงสัตว์ป่าแล้วมาดูเรื่องช้างป่าบ้างอันนี้ก็น่าสงสารคุณผู้ชมคือช้างป่าเขาอ่างรือในปรากฏว่าถูกมนุษย์เนี่ยเอากระแสไฟฟ้าช็อต
ครับ
ช้างตัวใหญ่มาก
ครับ
สุดท้ายพอถูกไฟฟ้าช็อตปั๊บน้องตายคาที่เลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในเขาไม่ยอมนะคะ
อืม
เพราะว่ามันมีหลักฐานตรวจสอบอะไรมาแล้วเรียบร้อยนี่เดินขึ้นโรงพักสภ.ท่าตะเกียบฉะเชิงเทรา แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของไร่อ้อยค่ะหลังจากที่ผลผ่าพิสูจน์ช้างเนี่ยมันยืนยันว่าช้างตายเพราะถูกกระแสไฟฟ้าช็อตนะมันมีร่องรอยบาดแผลเป็นแผลไหม้อะค่ะที่ผิวหนังฉีกขาดใต้ลำงวงแล้วก็ที่บริเวณเพดานปากด้วยนะคะ โดยช้างตัวนี้เนี่ยอายุประมาณ20ปีน้ำหนัก6ตัน เราอาจ